สร้างบ้านรีสอร์ทนี่คือคุณลุงสร้างเองเลย
สร้างเอง
วันนี้เราก็มารีวิวบ้านปูนจริงๆ แล้วก็เป็นรีสอร์ทก็อยากแนะนำรีสอร์ทคุณลุงด้วยชื่อรีสอร์ทว่า
ริมฝายรีสอร์ท
ริมฝายรีสอร์ท โอเค เดี๋ยวขอมาเกริ่นนิดนึง ที่วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่ารีสอร์ทริมฝายรีสอร์ทนะครับ ไม่แน่ใจว่าแต่เดิมนี้ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ในป้ายด้านหน้าของรีสอร์ทเองนะครับ เป็นรีสอร์ทที่มีดีไซน์บ้านที่ดูเป็นรูปทรงของที่เรียกว่านอร์ดิกครับ เป็นบ้านพักที่มีขนาดพอดีพอดีครับ ผู้สร้างรีสอร์ทที่นี่ก็จะเป็นคุณลุงนะครับ เป็นช่างเอง แล้วก็เป็นช่างรับเหมาด้วย ตามข้อมูลที่ไปดูมาในเว็บนะครับ แต่ละหลังประมาณ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ว่าได้บ้านที่มีขนาดที่สวยงาม แล้วก็ดูทันสมัยดูแข็งแรงนะครับ คุณลุงก็รับสร้างด้วยนะครับ คนสอบถามเข้ามาว่าจะติดต่อให้ไปสร้างบ้านให้ได้ไหมในรูปทรงอย่างนี้ก็รับนะครับ น่าจะรับสร้างให้อยู่ในโซนของระยอง หรือว่าใน area ที่ใกล้ๆ หรือถึงชลบุรีก็ได้นะครับ รอคุณลุงที่เป็นเจ้าของห้องพักเนี่ย ไปธุระข้างนอก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบริเวณของทางรีสอร์ทรวมๆ ภายในแล้วกันเนาะว่ามีบรรยากาศเป็นไงบ้าง โอ้นี่ก็กำลังปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ เปิดทำการแล้วใช่ไหม โอ้
ทำการตั้งแต่ยังไม่ทันเสร็จเลย
<laughs> เอามาดูเป็นตัวอย่างทำเป็นบ้านพักได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงบ้านที่เรียกว่านอร์ดิก น่าอยู่ทำเป็นรีสอร์ทที่พักนะครับ เดินไปดูครับ ด้านหลังก็จะมีริมคลองนะครับ โอ้โห นี่ถือว่าเย็นครับ เดินเข้ามามีลมพัดโชยตลอด แล้วก็ พื้นที่ด้านหลังนี่เป็น มุมพักผ่อนนะครับ นี่ เป็นรีสอร์ทที่ร่มเย็นมากๆครับ เปิดทำการเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปดูริมข้างหลังกัน ก็จะเป็นช่วงก่อสร้างของช่าง ก็อาจจะมีข้าวของวางอยู่นิดนึงนะ เราก็จะมาชมด้านหลังของตัว รีสอร์ทนะครับ ลมโชยมาเย็นมากๆเลยนะครับ กลางคืนน่าจะเปิดไฟแล้วสวยนะครับตรงนี้ เนี่ยรูปทรงของตัวบ้านเป็นแนวนอร์ดิกนะครับ อันนี้เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ บริเวณรีสอร์ทก็มีที่จอดรถนะครับ ด้านหน้าเลย วัตถุประสงค์ที่มาถ่ายทำครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราจะมารีวิวตัวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสรีวิวรีสอร์ทไปด้วยนะครับ โครงสร้างตรงนี้ไม่ใช่บ้านนอกดาวน์นะครับ คือส่วนใหญ่แล้วซันโตลาวก็จะรีวิวบ้านนอกดาวน์วันนี้ขอมารีวิวบ้านจริงกันบ้างนะครับ เป็นบ้านปูนเลยขนาด นี้ไม่แน่ใจครับว่าเจ้าของยังไม่มานะครับ ก็คร่าวๆก่อนอาจจะประมาณอยู่ที่ 4 เมตรได้มั้งครับ หลังก็ไป 6 หรือ 7 เมตรนะครับ บ้านหลังนี้สร้างด้วยงบประมาณแค่ 220,000 <laughs> อันนี้คือราคาของผู้ เจ้าของสร้างเองนะครับ เอามาดูวันนี้พามาดูเป็นดีไซน์บ้านแล้วกันเป็นไอเดียการสร้างบ้านในรูปทรงแบบนี้นะครับ หลังคาก็จะยื่นรองรับตรงบริเวณตรงระเบียงด้วยนะครับ ก็มีความร่มเงาร่มเย็นเพราะว่าประดับเพิ่มเติมในส่วนของตรงพื้นที่ด้านหน้านะครับ ออกมาอีกปูหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ทำให้มีความ เย็นในตัวบ้านหน้าบ้านด้วยนะครับ เข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องที่มี1ห้องนอนนะครับแล้วก็มี1ห้องน้ำตัวห้องนอนเองก็ เตียงวางได้ประมาณ 5-6 ฟุตด้านในก็จะมีห้องน้ำที่กว้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าเจ้าของเลือกที่จะเอาซิงค์ล้างมือและมีกระจก ตรงนี้อยู่ตรงด้านหน้าห้องน้ำนะครับ ประตูเข้าในตัวบ้านก็ทำเป็นประตูที่มีวัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพนะครับทำจากเนื้อไม้แข็งนะครับ ก็ทำให้บ้านดูแบบว่ามันเป็นบ้านปูนที่มีความแข็งแรงอยู่ได้ยาวนานนะครับ ก็ฝากไว้ครับวันนี้ก็อาจจะเป็น EP ที่แถมเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณข้างตรงด้านหลังปิดท้ายคลิปนิดนึงนะครับ หาเจอยัง เราต้องเพิ่มความสวยงามในสถานที่ที่อยากให้เห็นของจริงไปเลยครับ กางเต็นท์ก็น่าจะได้นะครับ ถ้าจะจองห้องพักก็ให้พิมพ์คำว่าริมฝายรีสอร์ทได้เลยนะครับ ของทางบ้านฉางอยู่ระยองครับ ใกล้ๆพัทยานี่เองนะครับ ก็ถ้ามองดูแล้วเหมาะกับ ตั้งแคมป์ด้วยได้นะครับ เอาเต็นท์มากางนี่ก็เหมาะเลยนะ เพราะว่าด้านหลังของรีสอร์ทจะเป็นริมน้ำด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีต้นไม้ร่มเย็นมากๆ แล้วลมพัดตลอดเวลานะครับ สนามหญ้าครับตรงนี้หน้าร้อนแต่เขียวขจีมากๆเลยครับ ด้านหลังรีสอร์ทนะครับ เป็นติดถนนหลักเลย แล้วก็เข้ามาตรงนี้มีที่จอดรถหน้ารีสอร์ทด้วย
ครับผม
จอดได้หลายคัน แล้วก็เกิน10
อ่า
คัน เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ข้างๆรีสอร์ทด้วยโล่งๆว่างๆเลย
ครับครับครับมันมีแล้วข้างหน้าเราติดกล้อง ก็ในห้องพักถ้าเป็นหลังใหญ่เราจะมีครบ
ครับ
วงจรเลยว่าตู้เย็นแอร์
อืม
น้ำอุ่น
ครับ
โทรทัศน์
อ่า
ทีวีอะนะที่นอนอะไรเราก็ซื้อของดีหน่อยของโรงแรมพอแขกมาพักเนี่ย ตอนเย็นหรือกลางวันแล้วแต่
อ๋อ
ความสะดวกของแขกเขาว่ามานั่งแบบ
โอ้
ชิลๆอยู่ริมสาย
อ๋อดีเลย
ริมฝายนะลมจะมีจะเย็น
ครับ อ่า
ถึงกลางวันร้อนมันก็จะเย็นเพราะผมพอกลางวันแล้วผมไม่นอนในบ้านแล้วผมมานอนเล่นที่นี่มีน้ำริมน้ำ
<laughs> เย็นดี จะปลูกบุงบัวแดงด้วยใช่ไหม
มีบัวแดงด้วยแต่นี่บัวผมเอาออกก่อนเพราะน้ำมันแห้ง
โอ้โห
<laughs> น้ำมันแห้งก็เลยเอาแมคโครมาขุดเป็นฝายเป็นตอนนี้มีน้ำแล้วแต่ถ้าฝนตกน้ำจะเต็มจะสวย
อ่า อยู่ในช่วงปรับภูมิทัศน์เพราะว่าอันนี้เป็นรีสอร์ทที่เพิ่งให้บริการเมื่อต้นปีว่ามีลูกค้าเข้ามาพักกันเยอะแล้วก็อยากจะทำเพิ่มเติมเนาะ
ครับ อืม ครับครับครับ
เพื่อรองรับให้พื้นที่ได้มีรับได้เยอะขึ้นสร้างบ้านรีสอร์ทนี่คือคุณลุงสร้างเองเลย
สร้างเองเลย
มีทีมช่างคุณลุงก็บริหารจัดการในการที่จะดูแลงานทุกอย่าง
อ่าดูตั้งแต่เริ่มรากฐานตั้งแต่ปรับดินเลยอะตอนเริ่มแรกตอนนั้นน่ะต้นทุนน่ะอยู่ประมาณ200,000กลาง
โอ้ ครับ ประมาณ220,000ได้ไหม
ประมาณนั้นน่ะ ต้นทุนนะต้นทุนไม่เกี่ยวไม่รวมตัว
คือ อ๋อเดิมคือเป็นผู้รับเหมาด้วยใช่ไหมครับ
ผมนะ ครับผมเป็นผู้รับเหมาด้วย
ตอนนี้ยังรับเหมาอยู่ไหมครับคุณลุง
ก็รับบางครั้งนี่แต่รับก็งานแบบใกล้ๆ
อ๋อ
แต่ไกลๆผมไม่ไปไง ระยองก็ต้องเลือกด้วยว่าไกลไหม
ไกลกรุงแกงก็อาจจะไกลไปหน่อยเนาะ
ไกลไปหน่อยมันกลับไปกลับมาไม่ถูกไม่ทัน
อยู่ อยู่ในพื้นที่ที่สะดวกหน่อยคุณลุงรับ
รับอยู่
ถ้ารับบ้านสไตล์แบบนี้คุณลุงจะคิดประมาณเท่าไหร่ครับในการแบบติดต่อไป
ตอนนี้ถ้ารับสไตล์นี้มันก็ตกอยู่ตารางเมตรในพื้นที่อยู่ประมาณเมตร12,000
ถ้าตอนนี้เลย
13,000ต่อตารางเมตร
ครับถ้าคำนวณออกมาแล้วต่อหลังหนึ่งประมาณถึง
สาม
300,000ไหม
ถึง300,000 ฝ่า300,000ต้น
ขนาดไซส์บ้านประมาณเท่าไหร่ครับ
ๆใช้บ้าน4 เมตร
อ๋อครับ
คูณ7 เมตร
เอาฝากไว้ครับช่องซันโต้ลาว เดิมๆคือจะรีวิวบ้านน็อกดาวน์
อ่า
วันนี้เราก็มารีวิวบ้านปูนจริงๆแล้วก็เป็นรีสอร์ทก็อยากแนะนำรีสอร์ทคุณลุงด้วยชื่อรีสอร์ทว่า
ริมฝายรีสอร์ท
ริมฝายรีสอร์ท อยู่ที่บ้านฉางระยองก็ขับผ่านพัทยามานิดเดียวเองเนาะ
อ่า
ก็สไตล์รีสอร์ทจะเป็นเข้ามาในร่มรื่นครับเป็นบ้านนอร์ดิกเป็นบ้านเดี่ยวๆหลังเดี่ยวเลย
คือ
บ้านขนาด 4x7 เลยนะ
อ่า
และบ้านปูนด้วยนะครับ
<laughs>
300,000 กว่านี่งั้นผมยังไม่ fix ราคาแล้วกันก็ประมาณที่ 300,000 นิดๆก็ได้บ้านหลังขนาดนี้เลยที่ถ่ายให้ดูแล้วก็ดูตามคลิปของซันโต้ลาวเลย
ประมาณ
EP นี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนรบกวนเวลาคุณลุงมากแล้วยังไงต้องขอบคุณคุณลุงมากนะครับ
ครับครับครับผม
โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะลงคลิปชื่อช่องผมชื่อซันโต้ลาว
ครับ เดี๋ยวกันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ขอให้เขาเขียนไว้ใช่ไหม